วันนี้เนาะ
อืม ได้เหรอ
ฮะ
ได้เหรอพี่
ไม่รู้แล้ว
เขามาเส้นไหนโจ
พามางานกฐิน
สวัสดีครับ
ดูดิ งานกฐินนี่
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ติดตามภารกิจจานชูครับย้ายเจ้าอะไรเนี่ยฮิตาชิครับ มาย้ายให้เขาครับผม อู้ ได้ไหม อันนี้ก็จะย้ายลงไปอีกหน้างานหนึ่งครับ
ได้ไหมน้อย
เฮ้ย แท็ก
ไม่โดนหรอก
จานชู
ทางแข็งอยู่มั้งข้างๆ
นี่งานอะไรเนี่ยพี่กฐินเหรอ
จับงาน โอ้โหบิดไฟไหม้
โอ
นิดเดียวเอง บิดมากเลย
อันนี้ไปลงไหนนะพี่
เอาไปลงอยู่ ตะโก
ตะโก ดู FC นู่น
OFC เต็มเลย
FC เต็มเลย เอาละครับจะเรียกว่าไงเอา
ที่ทำการกำนัน นายบุญทัน คนไหนวะ เงินนารองตัวนี้
ฮะเว้ยเด็กน้อย
เอ้
นี่อันตรายนะน่ะ
ย ไม่ได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
จอดตรงนี้แหละ
งานเข้าแล้วฮะ
อ๋อจอดตรงนี้แหละ เฮ้ยตกไหมนะ ไม่ลงมาดูหน่อยวะ
เฮ้ยโอ้โห
รันอีกแล้ว ตึ้งเลย อ๋อ ไม่ได้อยู่
ได้อยู่
โอ้นายเกรียงศักดิ์ จารัตเบอร์หนึ่ง
เออจริงด้วยพี่
โอ้
เราเปลี่ยนนามสกุลเลย โอ้โหเมื่อกี้หวุดหวิดเลยอะ ไฟด้วย ในยายรถ สบายแล้วนี่ ไม่มีหมู่บ้านแล้ว โอ้ไปคิววุดเวทเลย จวดแล้วครับจานชู พี่ชูมาที่พี่บอยเหรอพี่ พี่ชูมาครับพี่บอยอ่ะ สองคนนะ
มากันหมดละบ้าง
<laughs> ยกทีมมาเลยฮะ บุดหวิดนิดเดียวเอาไปอย่างเสียวเลย
เกี่ยวมาเลย โอ้เย็นแท้
เย็นเจี๊ยบเลย
ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนนะเนี่ย
ใช่ พี่รู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ไหน
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เขาพานำทางครับนู่นคนนำทางอยู่ข้างหน้าเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนครับตอนนี้ ไม่รู้เขตบุรีรัมย์หรือว่า มันก็จะอยู่ในเขตบุรีรัมย์เนี่ยเนาะ ยังไม่ออกไปไหนหรอก ประเด็นมาตอนกลางคืนด้วยมอง อะไรไม่ค่อยเห็นนะ เลี้ยวซ้าย อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย มันออกไปทางไหนเนี่ยพวกคนชัย
วันชัย อันนี้แหละ ลั่นอยู่ไหม
ผมว่าลั่น ตักไงลั่นหน่อย ไปเลยจวดจวดงานนี้ โอ้ เสียงเทอร์โบไหม หวานแหวว
เดินทางรอบโลกเลยเราวันนี้
จริงๆนะพี่รอบโลกจริงๆเนี่ยไป แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าเราอยู่ตอนไหนกันตอนเนี้ย ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปตรงไหน <laughs> ประเด็น ขับโดยจานชูครับสุปเกรต
ชวนชูผู้อีสาน
นี่อะไรเนี่ยบ้านอะไรเนี่ยพี่โอ้มองไม่เห็นเลย มาถึงแล้ว อย่าง แม่นบ่ มาก่อสร้าง
ทางก่อสร้าง
ทางก่อสร้าง โปรดระมัดระวังกันด้วยนะคะ ดูดิ ฮึบ
ห่วยไหม
ใหญ่อะ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ทั่วโลกวันนี้อาณาจักร <laughs>